สว่านไร้สายจากแบรนด์ EMTOP แรงบิด 60 นิวตันมีระบบกระแทกด้วย ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์งานในพื้นที่แคบและสูง ซึ่งสว่านไร้สายของแบรนด์ EMTOP ตัวนี้ต่อยอดมาจากตัว 20 โวลต์ค่ะ ตัวนี้มันจะเป็น 16 โวลต์ ได้ในเรื่องของความประหยัดแบตมากกว่า ชาร์จเร็วกว่า แล้วก็น้ำหนักเบากว่าค่ะ เหมาะกับพ่อบ้านแม่บ้านที่ต้องการมีสว่านไว้ติดบ้าน อุปกรณ์ภายในกล่องเมื่อแกะออกมานะคะ ก็จะมีสว่านไร้สาย 1 ตัวค่ะ แท่นชาร์จแบต 1 อันนะคะ
แบตเตอรี่ 16 โวลต์จำนวน 2 ก้อนค่ะ และที่สำคัญแบตของเขามีมอก.ได้มาตรฐานการผลิตค่ะ
มาลองฟังเสียงกันดูค่ะ เสียงนิ่มมากเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ brushless นะคะ แล้วก็ตัวเล็กกระทัดรัดจับถนัดมือ มีดอกมาให้ด้วยนะคะ ก็จะมีดอกไขควงแฉก ไขควงแบน และดอกเจาะปูนค่ะ มีไฟ LED ส่องสว่างบริเวณตัวเครื่อง และหัวเป็นหัวเหล็กสามารถจับดอกได้สูงสุดถึง 13 มิล มีไฟแสดงสถานะแบตด้านข้างตัวเครื่อง ปรับซ้ายขวาได้ค่ะ ตัวเสื้อมีรูระบายความร้อน มอเตอร์เป็น brushless สีสวยน่าใช้และเขายังมีประกันศูนย์ให้อีก 1 ปีเต็ม เป็นสว่านที่มี 3 ระบบค่ะ ระบบแรกก็จะเป็นระบบกระแทก ระบบขันน็อตขันสกรูค่ะ และเป็นระบบเจาะเหล็กเจาะไม้ ในโหมดขันสกรูเขาสามารถปรับ torque ได้ถึงเบอร์ 22 เลยนะคะ เมื่อเทียบกันในรุ่น 16 โวลต์แบรนด์อื่นแล้วแบรนด์นี้ถือว่าหัวจับดอกใหญ่ค่ะ ซึ่งเขาสามารถจับได้ใหญ่สุดถึง 13 มิลสำหรับการล็อกดอกก็ทำได้ง่ายโดยไม่ต้องมีเครื่องมือเลยค่ะ เพียงใช้มือในการหมุนล็อก ใส่ดอกใบพายเบอร์ 38 นี่เจาะไม้ได้สบาย ใช้ดอก hole saw ขนาด 1 นิ้วก็สามารถเจาะปูนได้ค่ะ และหากท่านใดสนใจสว่านไร้สาย 60 นิวตันจากแบรนด์ EMTOP ตัวนี้ ช่างฝ้ายจะแปะพิกัดไว้ในคอมเมนต์นะคะ